เบสฉันฉันปล่อยปีศาจ
สวัสดีค่ะ วันนี้เปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ วันนี้ตัดผมไปค่ะ
แต่ที่ฉันไปด้วยเพราะจะไปเอาเบสเธอหรอกนะ
ผมสั้น แล้ววันนี้เราก็จะมาวาดรูปอี
ฉันจะฆ่าตาลุงได้ไงอ่ะ
พีสอง กันนะคะ
นายฆ่าพ่อฉันไม่ได้นะ
ซึ่งวาดรูปแล้วก็ไม่ไร้ประโยชน์ค่ะ
ฉันขอโทษไม่ตั้งใจไม่นายฆ่าพ่อไม่ได้
ไร้ประโยชน์ วาดแล้วก็ทิ้งวาดแล้วก็ทิ้งอะไรของมันก็ไม่รู้นะคะก็ไม่ได้ทิ้งไว้แบบทิ้งถังขยะนะคะ
เขาไม่ตายนะ
แค่ทิ้งเอาไว้ในกองอะไรสักอย่าง
คุณเป็นใคร
อืมฉันไม่ใช่คนที่จะมาดูดวิญญาณเธอหรอกนะ
ดีเพราะมันเป็นเรื่องที่ฉันกลัวที่สุด
จริงเหรอแหมฉันรู้วิธีฝึกฝนรับมือ ลองดูไหมล่ะ
เออ
เอา
โอเคเราก็จะวาดตรงนี้นะคะ
หลับตาก่อน
จะฆ่ากันเหรอ
จะวาดไม่เสร็จนะคะเพราะว่าทำไมก่อน
อ้าวก็ไม่ตายนี่ ตอนนี้ดีใจไหมที่ยังไม่ตายนะ
เพราะว่าเราขี้เกียจวาดค่ะ
ใช่งั้นมั้งแล้วไง
ก็ต่อไปจะน่ากลัวกว่าตอนตะกี้นิดหน่อย
อยู่ข้างล่างชาวเมืองปุกปุยรวมตัวกันอยู่พวกนั้น
อ๋อ
พ่อเธอมาซิลินปล่อยระเบิดฟินได้ พวกเขาตัวสั่นเป็นเพราะพวกเขากลัวหมอนั่น อืมพ่อฉันมานี่มาเถอะรีบไปไม่เราต้องช่วยหมอนี่ก่อน ฉันมีอาหารปลอบขวัญที่เจ๊กใส่ไว้ให้ชอบสเต็กเสือร้องไห้หรือเปล่าอ่ะ นี่อยากให้ช่วยเขาไหมช่วยฉันเอาเบสคืนมาก่อนช่วยฉันได้ไงพ่อฉันขโมยเบสของฉันไป
ไม่มีอะไรทำแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ลาเอพิโซดสาม
แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาวิญญาณ